สวัสดีค่ะทุกคน บูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ ผักกูดค่ะ ผักกูด ผักกูดมาแล้ว นี่ผักกูด แต่ว่ามันยังขึ้นเป็นตุ่มๆ นิดๆ เลยค่ะ ดูค่ะ นี่ ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะค่ะ ก็ยังไม่เยอะ มันยังงอกอยู่นั่นด้วยนี่ แต่บางคนเขาก็เก็บเลย แต่บูมไม่เก็บก่อน เนาะ เป็นตุ่มๆ พักเที่ยง พักเที่ยง บูมเดินออกมา เดินออกมาดูป่าบลูเบอร์รี่ บูมคาดว่าบลูเบอร์รี่ปีนี้น่าจะเยอะ ค่อยเยอะ ชนิดนี้กินไม่ได้ค่ะ เนี่ย นี่ แบบนี้กินไม่ได้ แบบนี้ไม่ใช่ผักกูด กินไม่ได้ ผักกูดกินไม่ได้ อันนั้น เดี๋ยวให้ดูต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ดอกเยอะอย่างแรงเลย ดูค่ะ ดูดอกมันแดงๆ อะ ชมพู แดงๆ ชมพู อย่างแรงเลย ค่อยมันติดเยอะๆ ค่อยมันติดไม่ได้ว่าฝนตกถึงน้ำ จะร้อนมาก โอ้ย ปีนี้บลูเบอร์รี่แบบว่าดกมากอะ ดอกมันดูจากดอกนะ ปีนี้บูมเก็บขาย ปีที่แล้วบูมเก็บขาย แต่ว่ายังไม่ได้เก็บเต็มที่ เพราะว่าเก็บหลังเลิกงาน แต่ปีนี้ตั้งใจเก็บขาย ดูค่ะ ดู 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 ดกมาก ดูค่ะ นี่ข้างถนน แถวโรงเรียนที่ทำงาน ออกมาเดิน โอ้ย นู่น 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 สีเขียวๆ นู่น ผักอะไรอะ แถวนี้เป็นบ้านแบบว่าบ้านสวยๆ อะ เป็นบ้านวิลล่าไปอะ บ้านวิลล่า ไม่มีบ้านนะ ไม่มีอพาร์ตเมนต์เลย แถวนี้เป็นบ้านวิลล่าแบบ บลูเบอร์รี่ดกมาก ต้นผักอันนั้น ผักชีลม ผักชีลมที่เขียวๆ เป็นเนินนะคะ ผักชีลมเห็นไหม อากาศดีวันนี้ 14 15 ได้มั้ง บูมออกมาเดิน ปีที่แล้วบูมว่าบลูเบอร์รี่มันไม่ดกอะ เพราะมันตายเยอะ แบบว่าร้อน ปีที่แล้วร้อนนัก ปีนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะบูมว่า คาดว่า นู่น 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 ผักชีล้อม นู่นค่ะ ผักชีล้อมนะ ลุยเม็ด เยอะยังไงเลยผักชีล้อม ดู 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 เขียวๆ ตรงนู้นมันนะพี่ ผักชีล้อม แต่วันนี้บูมยังไม่เก็บก่อน ยังไม่เก็บก่อนค่ะ เยอะ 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 เดี๋ยวมาเก็บ วันนี้บูมมาเดินสำรวจ ดูค่ะ เห็นไหม บลูเบอร์รี่ปีที่แล้วตรงนี้มันไม่เป็นนะ มันไม่เป็นลูกเลย มันไม่มีดอกมีลูก แต่ปีนี้เลยมันเป็นดอก เห็นไหม เป็นดอกเห็นไหม มันปีเลยตรงนี้ บูมกล้าออกมาเก็บเลย นี่ นี่ ป่านี่ ปีที่แล้วตรงเนี้ยไม่มีเลยดอกบลูเบอร์รี่ไม่มี มีแต่ต้นแต่ไม่มีดอกลูก แต่ปีนี้น่าจะเยอะ ดูค่ะ คนเขาก็วิ่งออกกำลังกาย ผักชีล้อม ดูค่ะ ช่วงนี้บูม นี่ ผักไฟเออร์วีดก็มี ไฟเออร์วีด บูมยังไม่กิน บูมยังไม่เก็บก่อน เพราะบูมเป็นภูมิแพ้ ยังบอกไม่ถูกเป็นอะไร ซึ่งกินของเผ็ดร้อนไม่ได้ เดี๋ยวมันขึ้นที่หน้าแดงหมดหรอก ดูค่ะ โอ้ย ป่าบลูเบอร์รี่ป่านี้แค่นได้ละปีนี้ ไปก่อนค่ะ ทักทายค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดินลงไปที่ทำงานก่อนค่ะ